สวัสดีครับผู้ใหญ่ดำรงศักดิ์ครับอยู่กับน้องปุ้ยนะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ น้องนาเดียค่ะ วันนี้นะคะจะมาขอความรู้จากผู้ใหญ่นะคะ เรื่องโรคแบคทีเรียนะคะ หรือลาซิโอค่ะ ว่าเป็นโรคแบบไหนนะคะ แล้วก็ใช้ยาในกลุ่มไหนที่ป้องกันรักษาค่ะ ไปดูค่ะ
ครับอ้าวตรงนี้เราอยู่ข้างล่างนะครับเดี๋ยวผมขึ้นบนต้นนะน้องปุ้ยอยู่ข้างล่างเดี๋ยวผมขึ้นไปดูโรคข้างบนนะอ้าวขึ้นไปปิดลูกกันนะครับ โรคแบคทีเรียลาซิโอคือโรคเนี้ยนะ มันจะเน่าในผลตกมาระเบิดเหม็นนะครับแล้วก็ไปด้วยสปอร์ไปด้วยอากาศที่มีความชื้นนะ อันนี้ จะเป็นทุเรียนช่วงที่อายุ 80 วันขึ้นไปเพราะว่าเริ่มสร้างแป้งสร้างน้ำตาลสร้างสีนะครับลาซิโอจะชอบมาก เราอาจจะมองไม่รู้ที่ผลนะเราอาจจะมองไม่รู้แต่ว่าจะมีน้ำเยิ้มๆไหลออกมานิดๆนิดๆนะ แล้วก็ตกตุ๊บลงมานะ ก็จะระเบิดเหม็น นะ เรียกว่าโรคลาซิโอโรคแบคทีเรียเนี่ยครับจากอาจารย์นะที่เคย แนะนำไว้นะครับ คือลาซิโอเนี่ยจะไม่ใช่เหมือนไฟทอปธอร่านะไม่เหมือนครับลาซิโอเนี่ยถ้าเป็นเนี่ยหนามนะครับจะไม่ดำเหมือนไฟท็อปเป็นท็อปนะถ้าเป็นไฟท็อปเนี่ย มันจะดำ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 เป็นจ้ำดำนะไม่ แต่โรคลาซิโอเนี่ยมันจะเป็นจุดสีปกตินะเขียวๆอาจจะมีน้ำไหลออกมาแล้วก็หล่นลงมานะครับตุ๊บ นะระเบิดทันทีนะเหม็นนะครับอันนี้ครับ จากที่ได้ ทดสอบมาแล้วนะครับว่าโรคแบคทีเรียนะลาซิโอดิโปเดียนะครับย้ำว่าโรคลาซิโอดิโปเดีย โรคนี้ ช่วงลูกอ่อนๆไม่เป็นไม่เหมือนไฟทอปธอร่าจะเป็นลูกที่อ่อนลูกที่เป็นทั้งหมดแต่โรคลาซิโอต้องเป็นที่เริ่มสร้างแป้งสร้างน้ำตาลนะฮะ80 วันขึ้นไปแล้วนะเริ่มเข้าสีนะครับอันนี้โรคลาซิโอชอบมากเดี๋ยวเราไปดูครับโรคลาซิโอดิโปเดียนะครับ โรคเน่าในผลนะครับ ในสวนท่านอาจจะเคยเห็น เห็นครับ น้ำย้อยอย่างนี้ครับนะ อันนี้ ไม่ได้เป็น ไฟท็อปนะครับ อันนี้เป็นโรคลาซิโอนะครับลาซิโอดิโปเดียนะครับ เป็นอย่างนี้ครับข้างในนี่เน่าหมดแล้วครับพอหล่นลงมาจะระเบิดนะครับ ข้างในเน่าครับ เหม็น ลูกสวยเป็นปกตินะครับ แต่อันนี้มองบอกว่าเป็นโรคลาซิโอดิโปเดียนะครับ พอหล่นลงมาแตกระเบิดนะครับ นี่กำลังจะร่วงหล่นนะครับ นะครับ เป็นโรคที่อันตรายนะครับเน่า ตัวนี้ไปด้วย อากาศนะครับ ปลิวไปด้วยอากาศ ติดลูกอื่นเป็นทั้งต้นเลยครับ คล้ายๆกับเป็นไฟทอปธอร่าถ้าเราไม่ฉีดยาป้องกันนะครับ โรคเชื้อราลาซิโอนะครับ น้ำจะย้อย ไปโดนลูกอื่นก็จะเป็นนะครับจากที่ได้ทดสอบมานะครับ เห็นนะครับนี่ดูกันสดๆนะครับนะ ลูกสวยนะครับ เห็นนะครับ เน่าระเบิดเลยครับเหม็น ครับ บางท่านอาจจะเคยเห็นบางท่านอาจจะไม่เคยเห็นนะครับ ดู สวยเป็นปกตินะครับ อันนี้ครับ นี่ร่วงหล่นลงมานะครับหล่นลงมาแล้วครับระเบิดให้เห็นไหมครับ กระจายไปเลยครับนะ เดี๋ยวเปิดหล่นแล้วข้างในนะครับจะเหม็นนะครับมีกลิ่นเหม็นเปิดดูข้างในนะครับ เห็นนะครับ เนื้อ ก็เริ่มกำลังสร้างแป้งสร้างน้ำตาลเม็ดก็ยังขาวอยู่นะครับ ทุเรียนนี้จะตัดได้ประมาณ อีกประมาณสัก20 วัน15 วันถึง20 วันนะครับนะ กำลังสร้างแป้งสร้างน้ำตาลเข้าสีนะครับไม่ได้เป็นไฟทอปธอร่าอะไรนะครับที่หลายๆท่านบอกว่าเป็นแอนแทรคโนดบ้างเป็นไฟทอปธอร่าบ้างไม่ใช่นะครับลูกเป็นปกตินะครับ ลูกจะไม่มีไฟท็อปอะไรนะครับไม่มีถ้าเป็นไฟท็อปจะเป็นจ้ำสีดำนะครับ นี่หล่นลงมาอย่างนี้ครับเหม็นระเบิดนะครับ เป็นเชื้อราแบคทีเรียนะครับ เมื่อ แตกลงพื้นเนี่ยเชื้อจะกระจายไปด้วยอากาศสปอร์ไปด้วยอากาศนะครับชอบนะครับความชื้นจะไปติดลูกอื่นถ้าเราไม่ช่วย ฉีดยานะครับไม่ช่วยตัดทิ้งถ้าเห็นนะครับ เอามาดูลูกไฟทอปธอร่า นี่ครับเป็นไฟทอปธอร่าจะต้องเป็นแบบนี้ จะเป็นจ้ำจุดสีดำไม่ระเบิดหล่นมาถ้ากี่ลูกก็ไม่ระเบิดนะครับ จะลงตั้งแต่ลูกเล็กจนถึงลูกตัดได้นะเริ่มตัดได้ครับ ไฟทอปธอร่า ครับอันนี้เป็นเชื้อครับนะแบคทีเรีย ต้องใช้ยาป้องกันนะครับก่อนฉีด มีหลายชนิดครับยาป้องกันนะครับ เป็นเพศ ดูดซึมนะครับจะดีที่สุดนะครับ นี่คือที่น้องๆหลายท่านถามมานะครับว่า เป็นแอนแทรคโนดบ้างเป็นไฟท็อปไม่ใช่นะครับเป็นแบคทีเรียนะครับเชื้อราแบคทีเรียนะครับ ไปด้วยอากาศนะครับติดฟุ้งไปด้วยอากาศความชื้นสูงกระจายทั่วต้น ก็มีต้นนี้ครับ ก็สรุปนะใช้ยาตระกูลที่เป็นโซนและตัวบวกนะยาตัวบวกจะป้องกันได้หลายโรคจะเป็นโรคฟิวซาเรียมหรือว่าจะป้องกันโรคใบติดใบไหม้นะตระกูลโซนนี่นะจะใช้ได้โรคลาซิโอก็ใช้ได้นะหลายๆโรคนะฟิวซาเรียมก็ยังได้นะ ก็แต่ว่าย้ำนะปุ้ยนะไม่ใช่กรัมม็อกโซนนะ
ค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ก็ต้องขอขอบคุณผู้ใหญ่นะคะ ที่ให้ความรู้น้องนะคะ และให้ความรู้นะคะ เผื่อๆไปยันพี่น้องชาวสวนทุกคนเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับย้ำนะไม่ใช่กรัมม็อกโทรนนะครับ
โอเคค่ะ